ท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่เปลี่ยนโลกของเราไปเลยเนี่ยนะครับ มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องยืนอยู่แถวหน้าสุดเลย เพื่อต่อสู้กับศัตรูที่เรามองไม่เห็น ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังการต่อสู้ของพยาบาลกับโควิด-19 กัน ผ่านมุมมองจากเอกสารการสอนสำหรับวิชาชีพ ที่จะทำให้เราเห็นเลยครับว่า หน้าที่ของพวกเขายิ่งใหญ่ขนาดไหน และในขณะเดียวกัน สิทธิที่พวกเขาต้องปกป้องคืออะไรบ้าง ทีนี้เรามาเริ่มกันที่คำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ในภาวะโรคระบาดที่ทุกอย่างมันดูเปราะบางไปหมดเนี่ย อะไรคือความหมายที่แท้จริงของการดูแลใครสักคนคำถามนี้นะครับ จะนำทางเราไปสำรวจมิติทางจริยธรรมที่มันซับซ้อนมากๆ ของคนทำงานด่านหน้าไปตลอดทั้งเรื่องนี้เลยครับ ก่อนอื่นเลย เรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นของวิกฤตนี้กันสักนิดนึงครับ การมาถึงของไวรัสที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เจ้าโควิด-19 เนี่ยนะครับ ถ้าตามข้อมูลทางการเลยก็คือเป็นโรคติดเชื้อที่เกิดจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ถูกเจอครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่น ประเทศจีนในช่วงเดือนธันวาคม ปี 2562 แล้วหลังจากนั้นไม่นานมันก็นำไปสู่การระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลก อย่างที่เราทุกคนก็คงจะจำกันได้ดี แล้วความรุนแรงของมันขนาดไหน ลองดูตัวเลขนี่สิครับ มากกว่า 96 ล้านคน นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขสถิติลอยๆ นะครับ แต่มันคือจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลก แค่ภายในปีแรกปีเดียวเท่านั้น ลองนึกภาพตามสิครับว่าภาระงานของบุคลากรด่านหน้ามันจะมหาศาลขนาดไหนในทุกๆวัน แล้วมันแพร่กระจายได้ยังไง หลักๆ เลยนะครับ ก็มาจากละอองฝอย เวลาเราไอหรือจาม หรือว่าการสัมผัสใกล้ชิดกัน แล้วก็การไปจับตามพื้นผิวต่างๆ ที่มีเชื้ออยู่ ซึ่งปัจจัยพวกนี้แหละครับ ที่ทำให้สถานพยาบาลกลายเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดเลย โอเค จากภาพรวมระดับโลกนะครับ ทีนี้เราลองตัดภาพกลับมาที่บ้านเรากันบ้างดีกว่า ว่าประเทศไทยรับมือกับวิกฤตที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อนแบบนี้กันยังไง สิ่งแรก ๆ ที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือการวางกรอบทางกฎหมายขึ้นมาเพื่อจัดการสถานการณ์โดยเฉพาะเลย แล้วก็เลยมีการจัดตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด-19 หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าศบคขึ้นมา ให้เป็นเหมือนศูนย์บัญชาการกลางนั่นเองครับ แล้วศบคทำอะไรได้บ้าง โอ้โห ก็อย่างที่เห็นบนสไลด์เลยครับ อำนาจคือครอบคลุมมากๆ ตั้งแต่การประสานงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ สั่งการหน่วยงานรัฐต่างๆ ได้โดยตรง ไปจนถึงการจัดการข้อมูลทั้งหมด แล้วก็เฝ้าระวังโรค พูดง่ายๆ ก็คือรวมศูนย์อำนาจทุกอย่างไว้ที่เดียวเลยครับ เพื่อให้การสั่งการมันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็รวดเร็วที่สุด แล้วพอมีศูนย์กลางแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ คลื่นของกฎระเบียบใหม่ๆครับ ตลอด 3 ปีเต็มๆ ตั้งแต่ปี 2563 ถึง 2565 เราจะเห็นเลยว่ามีการออกประกาศต่างๆ มาอย่างต่อเนื่องเลย เพื่อที่จะปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไปแทบจะรายวันเลยนะครับ ตั้งแต่มาตรการควบคุมเข้มๆในช่วงแรก ไปจนถึงกฎเกณฑ์เรื่องการติดตามตัว และก็เรื่องวัคซีน พอเราเห็นภาพใหญ่ระดับประเทศแล้วนะครับ ทีนี้แหละถึงเวลาที่เราจะซูมเข้าไปดูฮีโร่ตัวจริงที่อยู่หน้างานกันบ้าง โดยเฉพาะบทบาทที่มันขยายใหญ่ขึ้นแบบไม่น่าเชื่อของพยาบาลควบคุมการติดเชื้อ สไลด์นี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับ เพราะมันจะเปลี่ยนภาพจำของพยาบาลที่เราเคยรู้จักไปเลย คือนี่มันไม่ใช่แค่การดูแลคนไข้ข้างเตียงอีกต่อไปแล้ว แต่ลองดูความรับผิดชอบพวกนี้สิครับ พัฒนาระบบควบคุมการติดเชื้อทั้งระบบเลยนะ วางแผนดูแลเคสที่มันซับซ้อนมากๆ ให้คำปรึกษาทางคลินิก หรือกระทั่งต้องเป็นคนตัดสินใจในประเด็นทางจริยธรรมที่มันยากมากๆ นี่มันคือบทบาทของผู้จัดการและผู้นำที่ซ่อนอยู่ภายใต้ชุดพยาบาลชัดๆเลยครับ แล้วพอมีบทบาทที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ มันก็นำมาสู่ความตึงเครียดทางจริยธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันเลยครับ นั่นก็คือการหาจุดสมดุลระหว่างหน้าที่ในวิชาชีพ กับสิทธิส่วนบุคคลของพยาบาลนั่นเอง สไลด์นี้มันแสดงให้เห็นภาพได้ชัดเจนมากๆครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยคือสิทธิ์ที่พวกเขาพึงมีในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย อุปกรณ์ป้องกันที่มันต้องเพียงพอหรือการดูแลสุขภาพจิต แต่อีกด้านหนึ่งก็คือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่แบกเอาไว้ ทั้งการดูแลผู้ป่วย การรักษาความลับ และความรับผิดชอบต่อสังคม คือสองสิ่งนี้มันต้องถูกชั่งน้ำหนักอยู่บนตาชั่งตลอดเวลาเลยครับ และเพื่อตอกย้ำว่าความเสี่ยงที่พวกเขาต้องเจอมันหนักหนาขนาดไหน นี่คือข้อความที่คัดมาตรงๆ จากในเอกสารเลยนะครับ บุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขต้องเผชิญกับสิ่งคุกคาม ซึ่งรวมถึงการสัมผัสเชื้อโรค ชั่วโมงการทำงานที่ยาวนาน ภาวะบีบคั้นทางใจ ความเหนื่อยล้า ความหมดไฟ การถูกตีตา และความรุนแรงต่อร่างกายและจิตใจ นี่คือราคาที่พวกเขาต้องจ่าย เพื่อปกป้องพวกเราทุกคนครับ เอาละครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่า บทเรียนสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึกประสบการณ์ของพยาบาลในแนวหน้าครั้งนี้ มันคืออะไรกันแน่ บทเรียนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ โรคระบาดครั้งนี้มันเปรียบเสมือนแว่นขยายอันใหญ่เลยครับ ที่ส่องให้เราเห็นถึงรอยร้าว แล้วก็แรงกดดันมหาศาลที่บุคลากรทางการแพทย์ต้องแบกรับ และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นการทดสอบครั้งใหญ่เลยครับ ต่อความแข็งแกร่งของระบบสนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังพวกเขาด้วย และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งคำถามที่สำคัญที่สุด ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า แล้วเราจะปกป้องผู้พิทักษ์ของเราให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อย่างไร ในวิกฤตครั้งต่อไป นี่ไม่ใช่คำถามสำหรับใครคนใดคนหนึ่งนะครับ แต่มันคือความรับผิดชอบร่วมกันของพวกเราทุกคนในสังคมเลยครับ